คอยดูนะแก ฉันจะกรีดแกตั้งแต่ตัวลงมาเลย อีคุณชวด อีผีบ้า
เฮ้ยเกด
โอ๊ย นัด
จะบ้าเหรอฮะจะทำลายรูปจริงๆเหรอปล่อยนะ
นัดปล่อยเกดเกดเจ็บนะนัดปล่อย คุณชวดคะ ฉันจะเริ่มเคาน์ดาวน์แล้วนะ เคาน์ดาวน์เนี่ย รู้จักหรือเปล่า 10 9 8
ตายแล้ว นับแบบนี้ถึงศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์เป็นยังไงเจ้าคะ
7 6
หนูกลัวคุณย่าออกมาบีบคออีเกดจังเลยเจ้าค่ะ
คุณอามไม่มีพลังแล้วล่ะ เมื่อกี้ใช้ไปตั้งเยอะ
5 4 3 2 1คอยดูนะแก ฉันจะกรีดแกตั้งแต่ตัวลงมาเลย อีคุณชวด อีผีบ้า
เฮ้ยเกด
โอ๊ย นัด
จะบ้าเหรอฮะจะทำลายรูปจริงๆเหรอปล่อยนะ
นัดปล่อยเกดเกดเจ็บนะนัดปล่อย
จะบ้าหรือไง
คุณน่ะสิบ้า หัดดูเวลาซะบ้าง นี่มันบ่าย 2แล้วนะ
เราพบคุณเชษฐาแล้วนะคะ
ฉันไม่เชื่อ คุณชวดคุณไม่ปล่อยหนึ่งออกมาง่ายๆหรอก ต้องทำลายมันให้สิ้นซาก คุณอย่ามาถ่วงเวลาฉันดีกว่า
เฮ้ย
โอ๊ย นัดปล่อยเกด
บ้าหรือไงฮะเลิกบ้าสักทีได้ไหม
ไป หนึ่ง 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 เกดดีใจอะ เกดนึกว่า อีผีคุณชวดจะไม่ปล่อยหนึ่งมาแล้ว
คุณเกศลดาคะ คุณอย่าปักใจเชื่อได้ไหมคะว่าคุณชวดฉันเป็นคนทำ
แต่ฉันมั่นใจ
ฉันว่าเราควรจะให้คุณเชษฐาไปหาหมอนะคะ
สภาพหนึ่งเป็นแบบนี้เขาจะลุกไปที่ไหนไหวคะ
งั้นฉันจะออกไปรับหมอจะได้พามาดูอาการเขาได้
ไม่ต้องค่ะ รอเขาฟื้นก่อน บาดแผลก็ไม่ได้มีที่ไหนนี่คะ
แต่ว่า
คุณไม่ต้องห่วงหนึ่งขนาดนั้นหรอกค่ะ ฉันเป็นแฟนเขา ฉันดูแลเขาได้
คุณสโหน่คะ
มาถึงตอนนี้นะเรียกว่าพี่ได้แล้วมั้งนะ
ค่ะพี่โหน่
ดีมากว่าต่อ
คือ ดิฉันเป็นห่วงคุณเชษฐามากค่ะ3 ครั้งแล้วนะคะ3 ครั้งแล้วที่คุณเชษฐาหายไป
ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น แม้การเวลาจะผ่านเนิ่นนานแค่ไหนทุกความทรงจำยังคอยย้ำจนถึงวันตายภาพนั้นยังคอยหลอกล่อนหัวใจ ทุกๆนาที